บอก ไอ้ที่นี่ล่ะมันง่ายปลูกคุณแก่อยู่ในกระเป๋านี่นี่นี่ไป แก่อยู่พี่เด้อ หลาน แม่นลูกมันจะเฮ็ดงานแล้ว บอก โลบะกันรดน้ำ คนอีกต้นนึงนี่แบบนี้ บอกแม่หนูมากุญแจอยู่พี่ น้ำ อันนี้มันสิเป็นต้นเงาะคือต้นละ จากต้นเนี้ยมาเงาะคือบักลำไยบ่นี่ กำลังสิกล กำลังสิกล งามไว้ไว้เด้อมาปลูกได้กินได้ท่าน งามไว้ไว้เด้อ อืม บอก บอก น้ำ อันนี้มันสิเป็นต้นเงาะคือต้นลำ บอกแม่หนูมากุญแจอยู่พี่ คนอีกต้นหนึ่งก่อน สองต้น น้ำ อันนี้มันสิเป็นต้นเงาะคือต้นลำ ปลูกแล้วเขาจังสิรดน้ำพี่ จากต้นเนี้ยมาเงาะคือบักลำไยบ่นี่ โอ้ตาย อันห่างเอียงระบาดดังพวกพวกปื๊ดห่างเอียงพี่น้อง บอกแม่หนูมากุญแจอยู่พี่ โลบะก็รดน้ำ โบหยังร่องพื้นได้ปลูกแบบ มันบ้านธรรมศาสตร์โลด ปลูกแบบบ้านๆธรรมชาติ คนอีกต้นหนึ่งก่อน คนอีกต้นหนึ่งก่อน โอ้ตาย อันห่างเอียงระบาดดังพวกพวกปื๊ดห่างเอียงพี่น้องบ่ได้บ่ได้คุ้มนี่คุ้มนี่บ่ได้ คุ้มนี่มันมีห่างเอียงบุ เมียก กุญแจ กำลังสิกล อืมสิกล กลอีกต้นหนึ่งก่อน สองต้น บอกแม่หนูมากุญแจอยู่พี่ กำลังสิกล อืมสิกล ปลูกจะข้าวต้นหนึ่ง ดกมาหลดว่าหัน ที่หน้าบ้าน คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณจ้าที่รับชม สวัสดีอยู่พี่เด้อ หลาน แม่ลูกมันจะเฮ็ดงานแล้ว เรื่องที่กลปลูกเด้อพี่น้องเอ้ยเขาก็สิกลปลูกอินทผลัมจะเข้าก่อน มันนี่ก็สิปลูกต้นอินทผลัม
ยาย
เออหนูบ่ไปก็บ่ไป งามไว้ไว้เด้อมาปลูกได้กินได้ท่าน งามไว้ไว้เด้อ ปลูกคุ้มปลูก อืม คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณจ้าที่รับชม สวัสดีกำลังสิกล กำลังสิกล แม่หนูมากุญแจอยู่พี่ ต้นเงาะคือต้นลำไยว่าปลูกเบิดทุกต้นล่ะ ค่อยๆไปเออไปไปค่อยๆไปยังมาไม่ถ่ายยายเออไป ให้ปลูกต้นเออ อายุพี่เด้อ หลาน แม่ลูกมันจะเฮ็ดงานแล้ว โอ้ตาย อันห่างอีหยังระบาดดังพวกพวกปื๊ดห่างอีหยังพี่น้อง น้ำ อันนี้มันสิเป็นต้นเงาะคือต้นลำงามไว้ไว้เด้อมาปลูกได้กินได้ท่าน งามไว้ไว้เด้อ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณจ้าที่รับชม สวัสดี จากต้นเนี้ยมาเงาะคือบักลำไยบ่นี่ บ่ได้บ่ได้คุ้มนี่คุ้มนี่บ่ได้ คุ้มนี่มันมีหางอีหยังบ่